คางกูชัดมากเลยอ่ะ คางกูทำไมมันเป็นหลุมอ่ะอีมึงรู้ไหมว่ากูจะซื้อสโมสรลิเวอร์พูลไอ้
แม่ทัพพม่า
ข้าคือบุเรงนองเสียงเหมือนพัดลมอ่ะทุกคนได้ยินป่ะทำไมกูได้
น่ากลัวมาก
ทำไมกูได้ยินเหมือนเสียงพัดลมอยู่ในหูวะเสียงอะไรเข้าหูกูวะเนี่ยเสียงเหมือนพัดลมดังตลอดเวลาน่ะ เนี่ยมึงไม่ได้ยินหรอทุกคนไม่ได้ยินหรอทุกคนไม่ได้ยินหรอ
ปัญญาอ่อน
เฮ้ยเอาจริงเสียงดังมากเลยนะไม่ทุกคนไม่ได้ยินมากใช่ไหมหรือยังไงไม่เกี่ยวกับไมค์ลุงเอลองถอดปลั๊กไมค์แล้วเสียงมันยังอยู่อะไรวะอยู่ดีๆก็มีเสียงพัดลมกูงงนะเนี่ย กูรู้ละกูรู้ละเสียงในเกมที่กูเปิดเกมไว้มันมีเสียงไอเกมนั้นน่ะมันมีเสียงพัดลมเพราะมันเป็นแบบห้องไอควายกูก็นึกว่าอะไรแม่งเสียงในเกมพอกูปิดเกมหายเลยโอ้โห เสียงเกมน้องเกมมันเป็นห้องไอเกม Step Baby อ่ะมันมีเสียงพัดลมเพราะมันฉากมันเป็นห้องกูก็ว่าเสียงอะไรอีควายเออ
มีแมลงหวี่ในหูหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แมลงหวีครับไม่ได้แมลงหวีลุงเอเจอไทยเห็นแล้วนะ
เป็นอาบังอินเดียแต่ทำไมออกมาเป็นนักรบพม่าสมัยกรุงศรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะมาเร็วหาพ่อเมืองหรอ
เอาไอ้เหี้ยมาเร็วก็ผิดเอามึงดูมันนะน้องอ่ะดูอ่ะมาเร็วก็ผิดอ่ะก่อนอื่นขอสวัสดีผู้ชมย้อนหลังนะครับ
เอเอ้ย
เอ้ย
เอเห็นเดรสสีดำของแม่ไหมลูกอออีซิสมึงเอาชุดกูไปใส่เล่นอีกละไอเหี้ย
ได้ชุดยายนุชมา
มาช้าจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบังมี
มึงนั่นแหละบางมิตรดี <laughs> มึงนั่นแหละ
ครึ่งบนเป็นพีเสดิร์ดครึ่งล่างเป็นยายแกนนี่
แม่งเหี้ยครึ่งบน <laughs> พี่ พี่เสด็จใส่ชุดแกนนี่น้อง
มึงก็ทำพวกตื่นตระหนกกันหมดเลยไอเว่นความงัวไม่เข้าใครออกใครจริงๆไอสัตว์
ไม่ใช่ครับ พวกมึงก็คิดว่าคอมจะระเบิดพวกมึงยังบอกเลยหูฟังระเบิดหูฟังระเบิดพ่อมึงเถอะ
เฮ้ยคุณแม่ท้องกี่เดือนแล้วครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียวคนตั้งครรภ์
อ่า ไม่ไม่ไม่คุณแม่ไม่ได้ท้องนะอีเหี้ยนะ
ลุงคะผัวจะพาไปกินชาบูค่ะพอตกดึกก็เยค่ะ
ขา ไปไกลๆตีนกูไหม เรื่องของมึงค่ะ
อีตดตลอดเลยค่ะไอพวกโสดก็มือติ้วไปนะคะ
ค่ะหิมตดก็ มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละหีตดพ่อมึงเถอะ
งัวจนจะได้โล่เพชรแล้ว
อืมงัวโลเพชรแฮชแท็กเองัวโลเพชร
เบียวคนปิ้งไก่ในเอ็นคอ
เสมือนทองฟ้าวิปริตแปรปวนทันใดเอ็นคอ มึงพิมพ์เฮียอะไรออกเอ็นคอ
งัว
มึงอะงัวนะครับ
โอ้หกลยุทธ์นี้หนูคาดไม่ถึงเลยค่ะได้ยอดจนกระทั่งซื้อบ้านมาทุบเล่นยังได้ไอเดียแจ่ม
โอ้โหซื้อซื้อบ้านมาทุบเล่นนะไอ้สัตว์
แชทครับรีบโดเนทกันครับชาวแชทเดี๋ยวเล่นเกมเหลี่ยมสี่ต่อสี่มันก็ขึ้นราคาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิกฤตแกงเขียวหวาน
ทำไมอ่ะ เฮ้ยมึงรู้ได้ มึงรู้ได้ไงวะสี่สี่กูต้องคุยแล้วกูต้องขึ้นราคา
เอมึงนี้มันงัวได้ใจกูจริงๆ
มึงนั่นแหละงัวได้ใจเฮียต้า
จอห์นวิกออกมาบอกแล้วว่าทำไมตัวเองถึงใส่เสื้อเกราะเพราะเคยใส่เสื้อกล้ามแล้วตัวเป็นรูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมว้าว
ทำไมอ่ะ อ่า นะครับจอห์นวิกออกมาบอกแล้วนะครับเสียงกูไปไหนวะเสียงกูไปไหนวะเฮ้ยเสียงลุงเอไปไหนวะเสียงเสียงเสียงอยู่ไหนเสียงเสียงอยู่ใส
โมฮัมเหม็ดไอมิด
เสียงอยู่ใสเสียงเสียงอยู่ใส เสียงโลโดเลมีเรียกเสียงก่อน
พีเสดิร์ดอินเดีย
อืม
สวัสดีค่ะคุณแม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนูเก็บผ้าแล้วนะคะ
กูไม่ใช่แม่มึงครับ
ดีครับคิดถึงลุงเอ
เฮ้ยคิดถึงกระพันจังเลยอ่ะน้องพี่เนี่ย
ลุงมาเร็วเพราะหิวยอดหรอลุง
ครับไม่ไม่ไม่ใช่มาตรงเวลาบ้างไงไม่ไม่ได้หิวยอด
ป้าตือเซิร์ฟเขมร วุ้นเส้นเขมร
เออคุณเส้นว่าเขาอยู่เขมรอยู่แล้วน้องนะครับมึงนั่นแหละไอ้เหี้ยปะตือเซิร์ฟเขมร
คำพูดเหมือนดีโรตีเหมือนเดิม
ใส่ไข่สองฟองด้วย
แต่วันนี้มาเก็บยอดตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดเลยเหรอเอสร้อยทองคอดำ
กูผิดอีกอะ เออสร้อยทองคอดำเขามีแต่สร้อยคอทองคำไอ้เหี้ยนี้สร้อยทองคอดำกูเคลือบฮาคิ
คุณลุงคะลุงอยากได้อะไรลุงบอกหนูได้เลยนะคะ
ครับ คืออยากได้หนูฮะ
ลุงวุ้นเส้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี่หลานอุ้งอิงเอง เอาไหนๆก็มาเร็วแล้วเต้นเลย Skibidi Toilet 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 แต่งอินเดียได้เกพม่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิกัดลับย่างกุ้งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุเรงนองโวย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำศึกยุทธหัตถ์ยอดตั้งแต่เจอหนุ่มใส่ทองเธอก็ไม่มองโรตีใส่ไข่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดจากราชภัฏทัชมาฮาลกี่เดือนแล้วครับ
ไม่ได้ท้องครับ
อ้าวป้าสีมาทำมาอะไรครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผมจะสั่งข้าว
กูเหมือนแรปเปอร์ว่าไม่ได้อยากจะโชว์นะแต่เส้นเนี้ยแปดแสน
แอดมึงดูดีๆไอลุงเขาลงทุนนะเวยรอบนี้ดูดีๆไอลุงเอาฟันตัวเองมาห้อยคอด้วยเลี่ยมทองจัด สวัสดีค่ะพี่เพียวไมเม็ดเน็ต ลุงเอคิดเชิงวันพีซไม่ฝาบ้านเก่าแล้วยืนเคารพ
เพื่อเหี้ยอะไรน้อง
คุณแม่ขนูผิดไปแล้ว
กูไม่ใช่แม่มึงค่ะกูไม่ใช่แม่มึงค่ะอันนี้ไม่ได้ทำจากฟันลุงเอนะครับกูเฟกกันตั้งแต่เด็กการเมือง
วันนี้แต่งตัวเข้ากันมากครับเสื้อดำเหมือนคอสร้อยทองเหมือนฟัน
นะครับ เข้ายังไงอ่ะ เออเสื้อดำเหมือนคอสร้อยทองแมทกับฟันให้พ่อมแต่งนะ
สร้อยทองคำพอทนคอคาร์บอนพอเลย
กูปิดแม่งเลยอีสัส
นั่นเสื้อหรือผ้าเช็ดตีนะครับ
เสื้อน้องมึงรู้ไหมเสื้อแบบนี้แพงกว่าชีวิตมึงอีกไอ้เหี้ยกูบอกให้นะชีวิตกูทั้งชีวิตอ่ะ
เบียวเกพม่าว้าว
เพื่อเสื้อตัวนี้น้องมึงเชื่อไหมว่าชีวิตกูอะเสื้อแพงกว่าชีวิตกูอีกนะตอนนี้แพงกว่าชีวิตกูอีกนะเสื้อตัวเนี้ยมึงรู้ไหมกว่าจะได้มาเขาบอกว่าชีวิตกูก็ซื้อไม่ได้เขาให้กูยืม
เฮ้ยพี่แต๋ว ลุง
อันนี้สาระนะแต่เอาไหมถ้ากูปล่อยในเนี้ยไม่ไม่กูกูไม่ได้แต่งเรื่องนะกูพูดเรื่องจริงนะน้องไม่ถ้ามึงเอาไปปล่อยต่อนะไอ้เหี้ยกูบอกไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านอ่ะ
ครับ เคยคิดเชิญแง่ท่าอีอิ่งหัวคุย
น้องมึงอย่าด่าเรื่องการเมืองนี่กูไม่เล่นกับมึงนะอีเขาบอกว่ารุ่นตั้งแต่ฟาโรจิกมี่หรืออะไรสักอย่างนี่แหละรุ่นแบบรุ่นเก่าเลยอ่ะ
นี่อาจเป็นดวงสุดท้ายผมแล้วลุงผมกำลังจะบินไปเกาหลีเหนือเพื่อขอเป็นลูกเขยคิมจองอึน
ทำไมอ่ะ เฮ้ย เนี่ยมึงหาแต่ตำรวจจะจับ
เพื่อเมืองบารมีคนโดเนทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอลืมทีน
น้อง กูไม่ได้เจ้าของแต่กูปล่อยต่อได้ไม่ได้กูพูดเรื่องจริง
บนไร
ไม่ได้บ่นเขาบอกจะเอาเข้าพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซ่แล้วนะ
ดำกว่าผ้าเช็ดตีนกูอีกแม้
มึงดู วิธีการถักของเขาเนี่ย เนี่ย เนี่ย
แต่งชุดแบบนี้ผ้าพันคอแบบนี้ใส่ทองแบบนี้คนส่งผ้าพาหุรัดชัด
เนี่ย ไม่ใช่น้องกูไม่ได้ส่งผ้าพาหุรัด
ๆลงมาสตรีมเมอร์สักพักมัดจี้
กูไม่ได้เป็นมัจจี้น้องกูไม่ได้เป็นมิจจี้
ชีวิตมีค่าน้อยกว่าเสื้อราคายี่สิบอีกหรอ
มึงบอกยี่สิบป่ะน้องเนี่ยมึงไม่เชื่อเดี๋ยวกูโทรหาเจ้าของให้ดูไหม
ชีวิตมุงก็ไม่มีค่าอยู่แล้วเสื้อก็ต้องแพงอยู่แล้ว ลุงเอรู้ไหมข้าวฟ่างรักลุงเอนะครับข้าวฟ่างกำลังเอายาม้าไปส่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทองที่คอหลวงพ่อให้มา
เฮ้ย อืม
โง่ฉิบหายโดนเขาเหลี่ยมใส่อีควายอีแม่เย็ดหนักแผ่นดินจริงๆอีขายชาติอีสัตว์ จริงของลุงนะแพงจริงผมก็อยากได้วันนั้นผมเห็นขายรีบเอามาเลยแต่ผมไม่รู้ราคานะตอนนั้นวิ่งอยู่
นี่ไง นี่ไง ไม่ได้จ้างบินนะไม่ได้จ้างโบไม่ได้จ้างโดนะ
ของดีเก็บไว้เหอะพูดเหมือนดีโรตีเหมือนเดิม
ไม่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  ไม่ได้จ้างโดนะถ้าคนดูเป็นจะรู้
เอเว้ย กูว่ามันโม
ไม่ได้โม้น้องมึงดูแบรนด์เขานะมันไม่มีแบรนด์อ่ะเพราะว่ามันเป็นเสื้อแบบสมัยโบราณอ่ะตั้งแต่ยุคอียิปต์อ่ะ
มีคอนเทนต์มาเสนอครับแนวผจญภัยแบบสร้างสรรค์สร้างสรรค์
เนี่ย เห็นป่ะ ไม่ใช่คอดำนะน้องไม่ต้องโฟกัสคอนะ
ให้ลังไล่เหยียดฮีทุกจังหวัดโปรโมการท่องเที่ยว
อ่ะเดี๋ยวมึงหยุดดูก่อน เนี่ยไม่มีแบรนด์เห็นป่ะ
แต่กูว่ามันพูดจริงนะเว้ย
เนี่ยมันไม่มีแบรนด์เห็นป่ะ
ไหนเมงบอกว่าจะแต่งบังอินตาราเดียไงไอเอียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชางอินเดียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไม่ขายโรตีมาซาร่าแล้วแอแอแอ
นี่ไง กูแม่งน้อยใจว่ะแม่งไม่เชื่อกูเลยสัตว์
ใครบอกยี่สิบเถียงขาดใจมันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
เออ
เอเอเอเสือนี้ห้าหมื่นใช่ไหมผมรับครับกระดุมอ่ะห้าบาทส่วนเสื้อของดีเฮียเก็บไว้เถอะไอเย่คางบุลุงครับวันนี้วันเกิดปอมคออะไรได้ไหมครับ
ห้าหมื่น เฮ้ย เฮ้ยได้ด
งั้นีลุงช่วยถอดหูฟังให้ผมหน่อยครับ แชทช่วยพิมพ์ว่าไฟหน่อยครับเมื่อกี้ผมเห็นหน้าผู้ชายแก่ๆหนวดขาวผมขาวอยู่ที่หลังผ้าม่านหมูหัน
ไฟอะไร ไฟอะไร
อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็สี่ห้าแสนละว่าเขาหากันให้วัก
ไฟขึ้นเสื้อเหรอกูบอกมึงแล้วว่าเสื้อมันมีตำนาน
พรุ่งนี้ผมผ่าฟันคุดขอกำลังใจหน่อยครับกลัวเจ็บ
ไอ้สัตว์กูบอกมึงแล้วว่าเสื้อมันมีตำนานไอ้เหี้ย
ที่มีคังซื้อทำอาชีพกีทาเพหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องกูบอกมึงแล้วว่าเสื้อมันมีตำนานไอ้เหี้ย ไฟขึ้นเหรอเห็นไหมกูบอกมึงแล้วเขาเล่าให้กูฟังสองชั่วโมงมึงไม่เชื่อกัน ไอ้เหี้ยเปลี่ยนเสื้อก่อนไอ้สัตว์ไหนว่าไฟ
ก็ได้ แล้วไงต่อ
ไฟอะไรอะน้องไฟอะไรวะไฟเสื้อเหรอหลอดไฟ เป็นอะไรอะเนี่ยเห็นไหม ของแท้เลยเนี่ย
เฮ้ยลุงเซ็นเสื้อให้ด้วยหรอเนี่ยงั้นเก็บไว้เถอะว่าจะซื้อละดันเซ็นให้สกปรกอีก
นี่มันเป็นภาษาอียิปต์นะน้อง มันมันเป็นมันเป็นภาษาอียิปต์เนี่ยอียิปต์โบราณน่ะมันเป็นไม่ใช่จีนน้องภาษาอียิปต์อีฮิ
แค่เก็บ ไม่ลงทุน
มึงไม่ลงทุนพ่อมึงไงเสื้อเนี่ยชีวิตกูอะเขาบอกมีค่ากว่าชีวิตกูอีกตอนกูไปนั่งฟังเขาบอกว่ามันเป็นสืบทอดกันมานานนะเขาบอกว่าสืบทอดกันมาแบบรุ่นต่อรุ่นแต่ว่าให้ลุงเอมาเออเขาเขาเคยดูลุงเออยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้กูเขาเลยไว้ใจเดี๋ยวแป๊บนึงน้องไฟอะไรของมึงกันวะไฟอะไรวะ
ลุงเอครับผมขอกำลังใจหน่อยครับผมจะบินไปเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลกับแต่เกิดอุบัติเหตุครับ
เป็นอะไรอะ มึงหลอนใน
ผมตื่นก่อน
เออมึงหลอนในอีสัตว์
เอเอเอครับครับครับเสื้อนี้ใส่แล้วคางจะแยกไหม
ครับ อืมดูอ่ะทีนึงนะแต่ถ้าใครติดต่อเสื้อเอาหลังไมค์นะครับ
สแกนได้ไหมครับ ครับครับครับรู้แล้วครับแค่ลองใจเฉยๆผมดูราคาเสื้อใน
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อีเบย์ แล้วครับราคาห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทไม่เชื่อลองพิมพ์ชื่อยี่ห้อดูครับ ของจีนมันอ่านว่าเปาสี่จูดี้
น้องมึงเข้าไปดูใน อีเบ หาพ่อมึงเถอะมันของปลอมมันนั้นน่ะทำลอกเลียนแบบเสื้อมันดังไง
เสื้อนี้ของแท้ราคาแพงมากทุกคน
เฮ้ย เนี่ย
จากตลาดนิกรแถวบิ๊กซีอุบลจริงจังวันนี้มีไอ้หนุ่มคนหนึ่งมานั่งฟังกูโมสบายใจจังวันนี้ขายเสื้อได้หนึ่งตัวอิ่มไปหลายวันตรงทางหลวงเผยแล้วถนนมิตรภาพไม่ได้เกิดจากตามิตรกับตาภาพสาวแต่อย่างใด
เฮ้ย ตาภาพสาวอีกนั่นน่ะตามิตรกับตาภาพสาวว่ะ
ลุงเอครับช่วยอะไรผมหน่อยผมโดนผึ้งรุมต่อยร้อยตัวผมควรต่อยสวนฮุกขวาตัวไหนดีครับ
ครับ เฮ้ย มึงมึงต่อยกับผึ้งเหรอคนดูกูมึงสู้กับผึ้งแล้วเหรอ
มีช้อยให้เลือกระหว่างโดต่อไปห้าร้อยหรือยี่เอายี่สิบไปซื้อเสื้อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอจะกินทุกทาง
เอาห้าร้อย ไม่ใช่น้องไอ้นี่มึงกูเนี่ย
เมื่อวานไปไหนมาอุตส่าห์เตรียมมาเป็นพัน
แต่วันนี้มึงโดยี่สิบ อืมเมื่อวานมึงเตรียมมาเป็นพัน แต่กูขึ้นวันนี้โดยี่สิบ
สาระนะครับเสื้อนี้เกนิยมใส่กันครับ
อืมเห็นไหมออกไปทางเกกูเกมุมไบอีก
ของจริงครับเสื้อตัวนี้ผมเคยเห็นเจ้าของเก่าใส่ใส่ได้วันเดียวเท้าไม่ติดพื้นเลยผูกคอไทย
นี่ไง เฮ้ยทำไมอ่ะ
กูยังเห็นยายแถวบ้านใช่กันเต็ม
น้องไม่ใช่อยากมึงไม่มีเชื่อกูเลยเขาบอกว่าชีวิตกูซื้อไม่ได้เขาพูดอย่างเงี้ยทั้งชีวิตอ่ะ
กลับบ้านมาเหนื่อยๆยังดีได้มาดูสตรีมเมอร์พรสวรรค์คนนี้
เฮ้ย
เอหลบหน่อยเอบังสตรีมเมอร์อันดับหนึ่งยู เก้าบาทอี้เข้าซี่จั่วอันนี้คือที่เขาเขียนหลังเสื้อลุงที่โชว์เมื่อกี้
แปลว่า
แปลว่าพ่อมุงตายบอกว่าเสื้อห้องเต้แต่มรึงใส่แล้วเหมือนอยู่ห้องเช่า หนูขอเป็นหลานลุงได้ไหมคะลุงอยากได้อะไรบอกหนูได้เลยนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลานเอ
ได้ค่ะ น้องน้องมึงอย่าเล่น มึงอย่าเล่นนี้อยากได้อะไรบอกอังเคิลอยากได้อะไรบอกเนี่ย
พี่ชายไฟ
พี่ชายไฟพ่อมึงเถอะพี่มึงเป็นโกสไรเดอร์เหรอไอ้ควายหาไฟมาเอสมาคีเหรอ
โมแพงเฮ้ยไรเหมือนกันกับของยายเลยโดนเขาหลอกแล้วเสื้อตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบ
มึงไม่เชื่อกูเลยว่ะ
เสื้อตัวนี้ดังจริงครับลุงยายผมกับเพื่อนๆวัยกระต่อก็ใส่ขายส้มโออยู่ปากซอย
นี่ไง อืม เนี่ยยาไรกระต่อยายเฮียอะไรยาไรกระต่อ
ไหนเอดูเสื้อหน่อยด้านหน้าด้านหลังโหชัดเลยยายกูก็ใส่อย่างนี้แหละ
ไม่ใช่เสื้อยายน้อง
เล็กๆน้อยๆครับ
อืม เล็กน้อยจริง จะพูดทำเฮียอะไรเล็กเล็กๆน้อยๆ
ขอดูเสื้อใกล้ๆได้ไหมครับเข้ามาใกล้ๆอีกครับ หืมเหม็นเปรี้ยวจัดไม่ได้จากเสื้อจากเอ
ลุงเอลองเอาลิ้นแตะเสื้อดูหน่อยครับ
ครับผมแจ้งตำรวจแล้วครับกำลังไปเคาะบ้านครับ ที่ชีวิตลุงซื้อไม่ได้เพราะว่าชีวิตตะลุงไม่มีค่าไงครับ
โอ้โห ดีนะมึงร้อยหนึ่งนะ
เห็นเสื้อตัวนี้ใน Lazada อยู่ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าฟรีค่าส่งแถมกลิ่นเปรี้ยวเสมือนสายชูเสริมมงคลด้วย
เสมือนเฮียอะไรเสมือนส้มสายชู
ดีครับลุงผมจานปุ้ยคนเล่นเสื้อครับเสื้อนี้พี่มูลค่ากว่าลุงเอจริงครับเสื้อยี่สิบลุงสิบบาท
ครับ เฮ้ย เฮ้ย
ลุงเอครับเราต้องออกกำลังกายด้วยนะครับเป็นห่วงลุงนะ
เฮ้ยอ๋อ
ผมวิ่งจากหัวเตียงไปท้ายเตียง
อืมนั่นนะชีวิตมึงวิ่งบนหัวเตียง
เฮ้ยทุกคนเอาจริงเสื้อนี้มันหายากจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิกัดโรงเกลืองานลุ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถุงสุ่มรื้อจนหอบ
งานลุ้นพ่อมึงเถอะ ไม่ใช่งานลุ้นน้อง
ที่รักเอขาสร้อยสวยจังเลยค่ะหนักเท่าไหร่นอพอจะยืมอามปอจำก่อนได้ไหม
ค่ะ อืมเนี่ยของปลอมก็เอาแล้วพวกมึง
ผมรักลุงเอนะครับผมอยากมีอะไรกับลุงครับ
เฮ้ยรักเหมือนกันครับ เป็นเหี้ยอะไรกันจะจะล่อด่ากูอีกแล้วเนี่ย
เฉพาะเสื้อนี่ก็เฉียดแสนแล้ว
เฮ้ย
หมายถึงยอดโดเนทอะ
ไม่ใช่น้อง
อีกอีก
อีเอ้ยอีเฮียสวัสดีเฮียด้วยครับขอบคุณน้องมอสด้วยนะครับ
โรตีเค็มมันไม่ได้มาจากเกลือแต่มาจากหยาดเหงื่อของบังเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องเหมี่ยมสี่ลาย
กูไปเปลี่ยนเสื้อได้ไหมเดี๋ยวโดนิตบังมากูประสาทแดกอย่างเนี่ย
แย
อืมเนี่ย
เล็กๆน้อยๆครับ มันก็เงินไม่เอ
เออกูรู้ก็เงินมึงจะพินทำไมเฮียอะไรเล็กน้อย
เสื้อนี้ของจริงครับเมกาเขาประมูลกันสามร้อยกว่าล้านครับเพราะฉะนั้นให้พ่อ
มันก็เล็กน้อยกูรู้แล้ว เฮ้ย
ใส่ เอาล่ะครับทีมโดเนทในวันนี้ก็เป็นทางด้านของเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อตัวนี้นะครับมันไม่ใช่ของปลอมเหรอครับ
ไม่ใช่ของปลอมครับของจริงเห็นไหมมีคนรู้เลยไอ้เหี้ยว่าของปลอมหรือเปล่า
ผมไปหามาราคา ยี่สิบแปดศูนย์ศูนย์ แซด แอล เงินไทย สองแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเก้า บาท
เนี่ยเนี่ยมึงแหกหูฟังกัน
เสื้อเวอร์ซาเช่คนเวอร์ซาชั่ว
ไม่ใช่มึงแหกหูฟังกันมันไปหาราคามาแล้วตอนนี้อย่างไม่ได้ไม่ได้สองแสนแปด
อีกอีก
อีอีอีเฮียสวัสดีเฮียด้วยอย่างไม่ได้ไม่ได้สองแสนแปดกูปล่อยห้าหมื่นเก็บเสียง
ผมไม่แปลกใจที่คนไม่เชื่อลุงที่ผมแปลกใจคือลุงเชื่อคนขายได้ไงไอ้งัวกูจะรั่วห้าหมื่น
ทำไมอ่ะ มันเป็นมันเป็นเสื้อทางใจอะน้อง
โดเนทก็ได้ตั้งเยอะไม่เอาเงินไปซื้อสบู่ดีๆมาใช้ถูคอหน่อยครับ
อืมกูคุยเรื่องเสื้อคุยเรื่องคอคุยคอ
สวีดัดลุงจำผมได้ไหมครับไอเหี้ยมิด
เฮ้ยจำ มึงในอี
ลุงเอชอบเกมไหมครับ
ไม่ไม่ชอบครับลุงเอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกย์ครับแต่เคยคิดนะมึงเคยคิดป่ะแบบเปิดใจลองสักครั้งอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยทำไมเขา มีคนที่มัน happy เราก็อาจจะ happy หรือเปล่า
เอครับสาระเลยนะที่เขาบอกเสื้อเอซื้อไม่ได้อะเขาหลอกควายครับ
อ่า อืมนั่นแหละตรงๆเลย
ลุงเอเสื้อขายห้าหมื่นใช่ไหมครับ
ใช่
มีราคาจัดงั้นผมขอแค่แขนได้ไหมครับมีตังติดตัวแค่ห้าบาทน่าจะได้
อืมแขนมึงเอาห้าบาทหมื่น
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อมหาเฮงร้อยล้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอการละครระดับบรมครูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซื้อมาเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
มึงฟังนะกูไปร้านเสื้อเขาเป็นร้านเช่าแต่ตัวนี้เขาไม่ได้ให้เช่าลุงเอไปร้านลุงเอไปก็เปล่าลุงเอก็นั่งปุ๊บลุงเอก็จะเอาเช่าเช่าเสื้อแบบทั่วไปอ่ะ
ผมคอไม่ไหว ลูเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสิริฝากโด กงยูหรือกงเต็ก
สภาพนี้ยังคงอยู่เหรอลุงเอไปปุ๊บลุงเอน่าเน่าเช่าเสื้อเซเลอร์มูนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ว่าลุงเอสะดุดตาเสื้อตัวนี้เข้าไว้ใส่กรอบไว้เข้าใส่กรอบไว้พอทีนี้กูก็ไปนะอุ้ยอุ้ยพี่เสื้ออะไรอ่ะเขาบอกเขาก็บอกอุ้ยน้องเสื้อตัวนี้ชีวิตเองซื้อไม่ได้หรอกว่าอย่างเงี้ยบอกเอาทำไมอะครับ
ลุงมาร้อยกันเป็นสร้อย ชายหนุ่มเขามองซ้ายมองขวาเขากระพริบคอดำ
เขาไม่ได้มีไว้ขายไม่ได้เพ้อไม่ได้เพ้อกูไม่ได้เพ้อกูพูดเรื่องจริง
ยายครับยายใช้ไอ้นี่ไหมที่ขโมยเสื้อยายที่ตากไว้ข้างบ้าน
ฟังก่อน ไม่กูไม่ได้ไปขโมยเสื้อยายน้องกูพูดเรื่องจริงเฮ้ยลุงเอเขาจำได้
ก่อนดูไว้นะคะขนาดเสื้อมันยังตัวละเป็นล้านแล้วทรัพย์สินอื่นๆที่มันไม่แจ้งอีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยึด
เขาบอกเคยเห็นใน TikTok
นิ้วแว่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 ผมเซียนดูเสื้อนะครับเสื้อมาจากยุคเมโสโปเตเมียพบเจอได้แถวกรุงพาราณสีทำมาจากผ้าห่อศพ
เนี่ย นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย
ลุงเอดูดพอร์ตทำไมครับผมอยากดูดบ้างเลยดูดโคยอะครับ
ไม่ใช่พอร์ตน้อง
รักลุงเอนะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ตลอดผมไม่มีอะไรจะให้
ขอบคุณมากครับ เฮ้ย
รอไรครับผมไม่มีไรให้ เล็กๆน้อยๆครับอีกอีก ลุงเคยถูหลังกับเหลี่ยมเสาบ้านไหมครับ
เคยครับเคยเคย
แล้วลุงฟินไหมครับ
ฟินครับ
สแกนได้ไหมครับ ลุงเอครับวันนี้วันเกิดผมอวยพรวันเกิดให้ผมหน่อยครับ นี้ลุงเอเดี๋ยวนี้มาขายเสื้อหรอพวกเดียวกับอีกคนมาที่ขายแหวนวงโกเล่รุ่นที่สิบอะครับ คุณจะขายให้ผมเท่าไหร่ตอนนี้คุณเป็นหัวพุยแล้วนะ เอาฟันมาทำสร้อยคอหรอคะส้มเชียวเสื้อยืมเขามาแต่ไอบังคาร์บอนนี่จะเอามาปล่อยเฉยเลยระวังโดนเหล่าบังสั่งเก็บมุมใบเว้ย
มึงไงบังคาร์บอนนี่เฮียมึงเรียกใครบังคาร์บอน
ยืนขึ้นโพสท่านั่นไงเอหอแต๋วแตกว้าวสุดยอดไปเลยอ้อยน่ารักมากเธอ
แม่ง เรียกกูบังคาร์บอนนี่เฮียหลอน
รมเหมือนกล้วยแปดเทปอะครับราคาประเมินไม่ได้
ทองจริงไหมคะลองชิมให้ดูหน่อย ทั้ง
ลุงเอครับฝากบอกเธอหน่อยครับว่าเธอคือที่หนึ่งในใจของผมเสมอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหงาคู่อวยคู่อวยอยากเลียหิ
ครับ เธอ เนี่ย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 กูจะพูดดีๆมึงก็จะเพิ่งเหงาคุยเหงาคุย
มามาโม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 โอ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 เอมามาโมโอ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 โอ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 มามาโมโอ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 โอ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 เอมามาโมโอเอมามาโมโอเอมามาโม
กูไม่ได้โม้ไอ้เด็กเป็ด
อยากเห็นลุงเอเป็นผู้นำประเทศไทยประเทศคงเดินหน้าอย่างสง่างามชาติเจริญคนรักล้นหลาม
เฮ้ย จริงเหรอกูเนี่ยนะที่หายทั้งประเทศเลยนะถ้ากู
ผมเคยเห็นเขาขายเสื้ออยู่นะครับแพงจัดตอนผมไปเอาเสื้อมีแต่คนมองเลย
เฮ้ย จริงเหรอ
ผมไปขโมยเสื้อมาแน่
กูกูไม่ได้โม้น้องกูพูดเรื่องจริงสาระเลยครับ
ลุงเอครับส้นจ่ายมาทำธุรกิจกับบังไม่ครับ
ครับ โทษทีอะไรอ่ะ
ธุรกิจบทยาบ้าลงมาซาลาครับ
อ่าให้พร้อมมึงทำนะครับ
คอลเซ็นเตอร์ไม่น่ากลัวอีกต่อไปเมื่อเจอคอคาร์บอน กูนึกว่าเอาจาระบีมาทา
น้องน้องกูตบมึงให้เด็กเป็ด
คอเสื้อกว้างกว่าห้องน้ำบ้านอีกเอ ลุงไปดุยดุยกับยายแล้วใส่เสื้อสลับมาหรือเปล่าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยายก็ไม่เว้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขโมยเสื่อยาน
ไม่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 ใช่ครับลุงเอ ลุงลุงเอไม่ได้ดุยดุยกับแฟน ไม่ได้ไม่ได้ขโมยกับใส่ยาย
เสื้อราคาขายได้ประมาณสองแสนจริงครับผมไปดูมาแต่ไม่ใช่ตัวนี้
เฮ้ย แยกไม่ออกเลยค่ะว่าที่เหลืองสร้อยหรือฟันมึงเคยโดนบือจนแหกไหมเคยโดนบือจนแหกไหมกูถามมึงหน่อยเถอะไม่จะปากอย่างเงี้ยกูจัดการให้อย่างงี้
ยายเถอะยายไม่มีเสื้อใส่แล้ว อันนี้ลุงแต่งตัวเป็นฮิปฮอปหรือฮิปโปครับ
ไม่ได้แต่งคนบ้านมึงแต่งไม่มีแฟชั่นฮิปโปนะครับน้อง
ลุงเอครับพูดว่าคุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้าง
ครับ คุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้าง
ผมมีสมองและความฉลาดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่อวย เฮ้ยแย่เสื้อตัวนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับลุงเพราะนานๆทีจะหลอกควายได้สักตัว
ทำไมอ่ะ อ้า
เมื่อไหร่จะเล่นเกมคะเอิบให้อาแปะนั่งรับยอดอยู่ได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อยายนุชเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงปล่อยต่อห้าหมื่นนะคะเอิบ
อ้า
คุณจะขายให้ผมเท่าไหร่
ห้าหมื่น
ตอนนี้คุณได้เป็นหัวคุยแล้วนะ
อ้า
ภาพทองนี่พี่แยกไม่ออกเลยอันไหนทองเหลืองเหมือนกัน กระเทยอินหรือเปล่าครับลุงเอกลัวไม่หาขอสองแปะ
ไม่ใช่ครับ แล้วเพิ่งตัดผมใหม่เนี่ย
ตายหาแล้วเพิ่งเห็นว่าเป็นชุดคนท้อง
ไม่กูไม่ได้ใส่ชุดคลุม
ท้องมากี่เดือนแล้วครับที่ท้องกับกายหงิด
เนี่ย มันเหมือนนะน้องกูถาม
เสื้อสีนี้เนื้อผ้าแบบนี้ลายแบบนี้ผมเคยเห็นในพีระมิดที่อียิปต์
จริงเหรอ
ผ้ารองลงมัมมี่ม่อนเรามีอะไรจะสารภาพวันก่อนเราไปบ้านนายแล้วเราเห็นแม่นายสวยเราเลยเผลอใจไปกับแม่นาย
เฮ้ย น้องน้องน้องมึงจะล่อแม่เพื่อนนี่เฮีย
ลุงเอครับสองลูกใต้ปากแค่เขาเอเวอเรสต์หรือเปล่า
ครับ อ่าไม่ใช่เขาเอเวอเรสต์นะครับไอ้สองลูกใต้ปาก
เพิ่งเลิกกับแฟนวันนี้ค่ะอยากได้ชายวัยสามสามสูงร้อยแปดสามมาเอามาคู่เหวยให้ ลุงเอาฟันมาห้อยที่คอทำไมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฟันเหลือง
ไม่ ไม่ใช่ไม่ได้เอาฟันมาห้อยนะครับอันนี้เป็นอันนี้ก็ทองแท้เอาเปล่า
เอาเมตาใหม่มาแล้วลุยทุกคนมามาโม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 โอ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 เอมามาโมโอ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 โอโอมามาโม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 
กูจะรั่วเมตาใหม่ มึงอยู่ดีๆสิน้อง เมตาใหม่เฮียอะไรอย่าจังไร
ไม่ได้เข้ามาดูนานหล่อขึ้นมากเลยนะครับแต่ยังโง่เหมือนเดิมลุงครับลุงครับผมจะทำหนังชื่อเรื่องพอแล้วบังของหนูพังหมดแล้ว
เฮ้ย ขอบคุณมากครับ ครับ พอแล้วบังของหนูพังหมดแล้วหนังเฮียอะไรวะเบียวเทศทันใจ
ลุงไลฟ์สี่วีสี่บาท
อ่า
กดเข้ามาเจอสีจริงจริงจริง
สีอะไรอ่ะ
หมาสีแม่มุง กายหยีจ้าไม่เอาเพลงนี้เสียเงินทองไม่ตายไม่เอาเพลงรักอีดอกทองอีซอนทีนอีหน้าฮีกูใหม่เอามุงหรอกคุย
บือจอให้ดูหน่อยค่ะเนี่ยให้กูทำแต่จังไร
ขออนุครับเตีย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 ปล่อยลูกไก่ด้วยเตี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 ย ก่อนอื่นเลยนะไอลุงเอมรึงลบเกมหินทิ้งไปเลยนะคุณลืมตามาอีกทีเสื้อตัวนี้ขายไหมครับผมหามานานแล้วตัวนี้
ขายขายขาย ขาย
ผมให้ล้านหนึ่งแต่ลุงต้องโอนมาก่อนสามร้อยทรู
เฮ้ย
ลุงเอครับถามแบบมีสาระหน่อยครับคือ
ครับ ครับ คือ
น้ำยาล้างจานใช้ล้างซ่อมได้ไหมครับกลัวใช้แล้วโดนแม่ด่า
ล้างได้ครับนะมึงจะไปล้างมึงก็ได้หน่อยครับ
มุงแงคำก็มาซาร่าสองคำก็โรตีบังดูไม่ดีในสายตาหนูขนาดนั้นเลยหรอ
เออ เออจริงกอฟฟี่คมว่ะเฮียเฮ้ยคมว่ะเฮียตลกจัดอะ
ลุงเอครับระหว่างฟันกับสร้อยที่ใส่กับฟันอันไหนเหลืองกว่ากันครับ
ครับ น้องกูไม่ได้มาเป็นสตรีมเมอร์ให้เทียบสีฟันอยู่ในความ
ลุงเอผมไม่มีผมเหมือนลุงแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเธอลืมว่าเคยมีผม
เจ็บจนพอไม่ได้ยากนะ
ลังเอหาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมร่องดากอินเดีย
เอ้า เอ้า
เบียวหมอดูวัดแขกสีลม
เอ้า เดี๋ยว มึงเป็นเหี้ยเนี่ย เอ้า เดี๋ยวโอ้โหกูจะถึงไหนเนี่ยไอ้สัตว์เกมเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โหเกมโอ้โหมึงไม่ต้องไปไหนหรอกอีเหี้ยโอ้โหถ้ามันยากชีวิตขยะขนาดนี้อ๋อประมาณนี้ อ่าเข้าใจแล้วโอ้โหชีวิตกูก้าวทีละก้าวเฮ้ยจีบจ้วงแทงจีบจ้วงแทงจีบ โอ้มันลงทางไหนอะน้อง เอ้า กูไม่โอเคเกมเหี้ยอะไรหนักกว่าเกมหินอีกไอ้สัส
ลุงเอครับถ้านักร้องวง
ครับ
Big Ass อย่างพี่เจ๋งตรูดเล็กจะกลายเป็นเจ๋ง
อ่า
Small Ass หรือเปล่า
อ่าไม่แน่ใจนะครับเขาไม่ได้เปลี่ยนเป็น small ad นะครับ
อ้าวัดดีเคิร์ฟน่องเอจากอีทีตันคุณคือผู้โชคดีได้รับเงินหนึ่งล้านบาทชาติหนา
สวัสดีครับ เฮ้ย เป็นล้าน ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ
วันข้างหลัง
กูไม่หันกูไม่ใช่ควาย
การรู้ทาย
เออ
กลัวไม่หาเอาไปสองแปะ
เนี่ยผิดอีก
ผมจะเปิดร้านอาหารแข่งกับเนื้อแท้ชื่อร้าน
เดือนว่า
หมาเทียม
อืม
ดูดากมันแน่นมากเลยลุง
น้องมึงให้กูมีพิศวาสกับตัวละครดัก ตัวไอชิบหายนี่อีกอะให้กูล่อดัก เอ็น พี ซี ในเกมอีกอะ
อันนี้เกมจำลองการเป็นลุงเอตอนอายุหกสิบปีหรอครับอ้วนอ้วนเดินเซไปเซมาไม่ตรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมควายไขลานหมดอายุ
ไม่ใช่ มึงนั่นแหละควายไขลานนี่เด็กเพลง
เลือกเกมได้ดีนะเอ กว่าจะถึงคงมีแลมโบ้ขับกลับกรุงเทพพอดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดินทีละก้าวสู่เจ้าของแลมโบ้ อย่าเร่งผมสิลุงขอใช้เวลาคิดโดเนทก่อน
กู กูไม่ได้เร่งน้องกูแค่หันไปดูมึงฝัดไหม
ลุงเอพูดตามผมนะเอรักคุณเอรักคุณ
ครับ เอรัก คุณ เอรักคุณ
ชินวัตร
ชุน
ถึงก้องจะกลับหัวแต่อ้วไม่กลับใจจากลือนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอะอะอะเฉียบ
เดี๋ยวกล้องกลับหัวเฮียอะไรอยู่ดีๆกล้องกลับหัวไปมีเขาได้ไง
รีกี่ขวดแล้วครับลุงจะไปต่อร้านไหนหรอ
อันนี้อันนี้ไม่ได้เมาลีนะครับโอ้โหหำขุดหมดแล้วมั้ง
ลุงเอคะถ้าหนูเจอลุงเออยู่ข้างนอกหนูขอเข้าไปดูดปากลุงเอได้ไหมคะ
ครับขอบคุณนานาด้วยนะครับ ได้ค่ะ
โอเคลุงพูดแล้วนะครับเอ
ครับ
พ่อบอกกี่ทีแล้วว่าอย่าเอาผ้าม่านมาใส่เป็นชุดเดี๋ยวโดนอีนุชด่าหรอก
ไม่ กูจะรั่วได้ได้มิ
ลุงมีสาวเดินมาบอกชอบเขาถามมีไลน์ไหมผมบอกก็มีบ้างเวลาอ้วนขึ้นเขาเดินหนีเลยผมผิดไร
อ่า นี่มากนะครับ เวลาท้องลายใช่ไหม
หาสาวรัสเซียคอนขาวขาวเนียนเนียนขอโกนหมอยด้วยยิ่งดี
อ่า อ่า อ่านะครับ
ถ้าอมชมพูจะพิจารณาเป็นพิเศษ
อ่าขอเนียนๆนะครับสาวรัสเซียในไลฟ์กู
กายภาพบำบัดซิมูเลเตอร์
จริงกูว่าใช่เนี่ย
ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับปล่อยตัวเองให้อ้วนเบาหวานแก่ตัวมาจะได้กายภาพบำบัดแบบลุงเอ
ทำไมอ่ะ น้องกูดูอยู่เนาะ
ไลฟ์สนุกมากๆเลยค่ะคมมากเลยค่ะปวกเปียกซิมูเลเตอร์ตอบโจทย์เลยค่ะไม่เอาฮี่อะไรแล้วค่ะคุยเกมนี้คือเกมจำลองบังคาบอนตอนเมารีแล้วกำลังเดินกลับอุบลหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอดำโวยเมารีไปอัญเชิญพระไตรปิฎกหรอครับ
น้องน้อง ไม่ใช่จำลองบางคาร์บอน <laughs> ไม่ใช่ไปไม่ใช่เบียวหงอคงน้อง
ลุงเอหล่นไฮโซปิงซิมูเลเตอร์หรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนแผ่ร้องแอ
กูจะรั่ว กูจะรั่วไอ้โซฟิง Simulator ไอ้เหี้ย
เล่นเกมเหี้ยอะไรเนี่ยเอกูยิ่งหงุดหงิดอยู่เย็ดแม่
กูก็เหนื่อยนะกูจะเข้า
อยากซดน้ำงอน้องแพรวอีสัตว์
น้องน้องน้องมึงอย่าซดน้ำง้ออะไรอย่าจังไร
อาแฮมอาแฮมเอรู้ไหมความรักก็เหมือนมังคุด
เป็นอะไรอ่ะ ว่า ทำไมอ่ะ
สวัสดีวันพุธลูกยายนุชแม่มืนตาย เดินอวดเด็กอนุบาล
คนเหี้ย คนเหี้ยอะไรเดินขิงเด็กอนุบาลสัตว์
ลุงเอครับฟังผมก่อนครับถ้าคนท้องเดินผ่านลุงคนท้องจะหิวของเปรี้ยวไหมครับ
ครับ ฟังอยู่ครับ ไม่ไม่หิว กูตบมึงให้เด็กเป็ด
จะยุบนอพ่องนอทำไม
ดูมึงพูดอ่ะ เออ
ยุบยุบไปเถอะ
อายุอะไรอ่ะ
สภาอะ
เอา
จากใจคอมมอนคุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบังคาบอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิดมิดมิด
คอมมันคุงพ่อมึงเนอะไม่ใช่น้อง ไม่ได้จากใจกูนะกูไม่เกี่ยวนะท่านผู้ชม
ลุงเอครับพรุ่งนี้ครูให้ผมสอบท่องแม่ตัวสะกดผมควรเริ่มจากแม่กอกาหรือแม่เมืองตายดีครับ
ใคร อ่า อ่า ไปถามมามีมึงนะถ้าเรื่องนี้
แล้วไงต่อ
แล้วก็ไปถามมามีมึงไงแล้วไงล่ะ
เหนือคอนเทนต์ค่ะ
อ่าคอนเทนต์อะไร
ตัดขาตัวเองแล้วฝึกเดินใหม่เหมือนในเกมค่ะอยากให้เล่นในชีวิตจริง
อ่า อ๋อจะได้เรียวๆใช่ไหมภาพด้วยนะ
ตดอัดหน้าแพทองทานโอนห้าสิบเอาไม่เอาคุดูข่าวแล้วหงุดหงิดมากเอขอดูหอมหน่อยสิ
อืม ดูห้าสิบ โตอัดตดไปตดอัดหน้าแพรตองทาน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี่ไม่ใช่ปูอะไรสีเหลือง
ได้ห้าสิบเนี่ย ปูอะไรวะ
ปูกระจิก
ปิกาจู
เก่งจริงๆลูกอีช้างยอด
เอ้ย เอาไปอีกสัก
ลุงเอบอกรักแฟนหนูทีค่ะแฟนหนูชื่อดิวโด
ดิวโด ฮะ มึงมีแฟนเป็นดิวโดเหรอดิวโดอี love you อีใช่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 อี อีอืดอืดอืด
ปาเจลาจาริยาโหนตี คูนอูตาลา นอูซาสากา เอคีบ
ครับ
ด่าคนชื่อแมนหน่อยครับขอแบบเสียวๆเงียบหาพ่องมุงหรอป้าคะช่วยร้องเพลงตังเกใกล้ๆไหมหน่อยได้ไหมคะอยากฟังเสียงป้าใกล้ๆค่ะ
ไอแมนไอรูรูจิมิ เอา ขา ว่าฉันเกิดอยู่แดนอีสานมานานนั้นดูถิ่นดูแคนชดใช้ให้ร่างดีต่างแดนว่าเธอดูแคน
ลุงเอครับมีคอนเทนต์มาให้ทำเดินไปในห้องครัวแล้วเอามีดแทงตัวเองดูว่าจะอยู่ได้กี่นาที
ครับ อ่า พ่อมึงทำเถอะไอ้สัส
จริงๆถ้ารู้สาเหตุที่คนสร้างสร้างเกมดีจะอยากเล่นนะ
จริงเหรอ
บอกกูด้วยว่าเหตุผลสร้างมาทำไม
แล้วมึงจะพูดมาทำไมน้อง